Global superstar, official rock star, and soon to be star of the hit series, The White Lotus, Lisa. You look amazing.
Hello. Thank you, you too.
อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะลิลลี่ขอย้อนความหลังกันสักนิดนะคะ วันนี้เมื่อปีที่แล้วลิซ่าไปโชว์ที่ Victoria's Secret ซีนใหญ่ซีนโตลูกพญานาหมื่นแบบจุกๆค่ะ ไม่ใช่ตัวแถมตัวแทนใครนะคะ มาในนามศิลปินเดี่ยวโชว์ไม่อ่อมไม่อินกิกายโยที่สำคัญร้องสดเต้นหัวแทบหลุด แต่เสียงยัง stable สมมง Queen of Performance สุดๆเลยค่ะ เข้าใจแล้วทำไมชีถึงดังนะคะ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะทำโชว์ได้น่าจดจำแล้วก็ไวรัลได้ถึงขนาดนี้ค่ะ แม้ปีนี้นะคะลิซ่าไม่ได้ไปเฉิดฉาย แต่ Victoria's Secret ก็ยังไม่ลืมเจ้าแม่ Engage อย่างลิซ่าค่ะ เปิดเพลง New Woman บนเวทีให้นางแบบเดินไปเลยสิคะ ตอนแรกนะคะ นางแบบ 4 คนเดินเรียงหน้ากระดานออกมาเลยค่ะ แล้วสิ่งที่เรียกเสียงฮือฮาให้กับชาวเน็ตค่ะ ก็คือจีจี้ฮาดิดนะคะ เดินเปิดตามด้วยอเล็กซ์ปิดด้วยบาบาร่า ใครปล่อยคิว 3 คนนี้มาคะ ซีนปังมากๆเลยค่ะ เพราะนี่คือ 3 ตัวท็อปของวงการนางแบบระดับโลกเลยค่ะ New Woman เนี่ยโคตรจะเลิศเลยนะคะ แล้วเหมือนว่าลิซ่าเนี่ยชีดีลกับพี่สาวจีจี้ไว้แล้วค่ะ ว่าหนูใส่ชุดแบรนด์พี่แล้ว พี่ต้องใช้เพลงสาวใหม่เดินบนเวที Victoria's Secret นะคะ อันนี้แซวเล่นๆนะคะ เพราะว่าโมเมนต์คู่นี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากดูนะคะ แนะนำให้เลื่อนไปตรงเวลาตามรูปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจนจบค่ะ และจะได้ไม่เป็นการเพิ่ม engage ให้กับใครด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเมื่อวานนะคะแบมแบมเล่าความประทับใจถึงลิซ่าด้วยค่ะ จริงๆเนี่ยน้องก็พูดถึงลิซ่าปกตินะคะ แต่เราเนี่ยซึ้งไปเองค่ะทุกคนแบมแบมนะคะบอกว่าสิ่งแรกที่อยากจะขอบคุณตัวเอง อันนี้ลิซ่าเป็นคนบอกมานะครับ ตอนช่วงทัวร์คอนเสิร์ตตอนนั้นแบมแบมเนี่ยเหมือนรู้สึกไม่ดีนะคะ แต่แบมแบมก็ผ่านมันมาได้ และที่ผมผ่านมาได้ก็เพราะว่าผมน่าจะอธิษฐานทุกวัน แต่ลิซ่านะคะบอกว่ามันไม่ใช่เพราะอธิษฐานนะ you ต้องให้เครดิตตัวเองด้วย ซึ่งผมก็กลับมาคิดว่าเฮ้ยมันก็จริงๆนะ ผมเอาชนะมันมาได้ เพราะตัวผมเองด้วย ตอนนั้นเป็นช่วงที่down ที่สุดในชีวิต ก็ขอบคุณตัวเองที่ผ่านมันมาได้ และกลับมาเป็นแบมแบมที่สดใสเหมือนเดิม จากการบอกเล่าของแบมแบมนะคะทำให้รู้เลยว่าลิซ่าเนี่ย mental health ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งที่ลิซ่าเนี่ยเจอเรื่องหนักๆมาเยอะเช่นกันค่ะ แต่ยังสามารถส่งพลังบวกออกมาได้นะคะ และสิ่งที่ไม่ต้องห่วงลิซ่าเลยก็คือ รับรู้ได้ว่าลิซ่าเนี่ยรักแล้วก็เคารพตัวเองมากๆเลยนะคะ จริงๆเนี่ยคนรอบข้างก็สำคัญค่ะ แต่สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยผ่านเรื่องราวไม่ดีไปได้ มันคือตัวเราเองด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นอย่าลืมที่จะขอบคุณตัวเองด้วยนะคะลิซ่าโคตร strong เลยค่ะ เช้านี้นะคะ ขอแรงลิลลี่ไป stream เพลงลิซ่ากันหน่อยนะคะ Alter Ego รอทุกคนฟังกันอยู่นะคะ แปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์อีกเช่นเคยค่ะ แค่กดเริ่มที่เพลงแรก แล้วเพลงก็จะเล่นต่อไปเองค่ะ เท่ากับ stream แล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ